ครับผม แต่ไม่รู้ว่า EP เท่าไหร่ไปดูหน้าปกคลิปได้เลยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะแบบ มา โอ้ เอ้ยเจ้าไก่น้อยขอข้าวไว้กินเอ้ยไข่ทอดเราอยากกินไข่จริงๆเอ้ย skeleton สวัสดี เอ้ยถามฉันทำไมเนี่ย เข้าไปในหลังไก่ไม่ดีกว่าเข้าไปในบ้านดีกว่าน่ากลัวจริงๆเลยจะ skeleton ใส่มาเดียวอะไรอย่าทำยังไงวะเนี่ย โอ้โหได้ไง ปึ๊บปั๊บบ้านเราก็จะเทคนิคหน่อยนะสวยอยู่อ่ะมีสองเตียงเพราะว่าให้น้องมาด้วยน้องนอนแต่ตอนนี้น้องยังไม่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เหนือโทที เพราะว่าโทรศัพท์น้องมันไม่มีเรา โอ้ยไม่รู้ว่า EP เท่าไหร่ไปดูหน้าคลิปได้เลย เพราะว่ายังจำไม่ได้เลยอ่ะ วิ่งแบบพี่ตูนอ่ะ กระโดดขึ้นต้นไม้ผมเป็นคนที่กระโดดต้นไม้โคตรเก่งเลยนะครับผมดูนี่นะดูนี่นะทุกคนดูนี่นะ1 2 3แบะแอล ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าทำไมมันไม่ได้แต่มันต้องได้อยู่แล้วแหละมันต้องได้อยู่แล้วมันต้องได้อยู่แล้ว มันต้องได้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 สิโอ้ย ดูแล้วเห็นไหมหลอดกับข้าวดูตรงวงกลมหลอดกับข้าวมันไม่ค่อยมีเราต้องไป เราต้องเดินไป โอ้ไก่มันวิ่งเล่นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยว EP ที่2น้องน่าจะมาแล้วล่ะกินเค้กดีกว่าไม่ดีกว่า เอาอันนี้ฝั่งของเรา เอาไก่ทอดมาอันนึงมากินยำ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  EP 2น้องน่าจะมาแต่นี่ EP 1ขอเล่นคนเดียว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหวิ่งโคตรเร็วไอ้เช่เอ้ยมันเปิดประตูเป็นไหมเนี่ย skeleton โอ้ยตกน้ำ อย่ามันตกน้ำ เร็ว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 เข้าบ้านโอ้ย โอ้ย เอ้ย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 จะตายไหมเนี่ยอย่าตายอย่าตาย ตีตายสิโอ้โห เสียเปรียบนะเนี่ยมันใช้ธนูเราใช้หมัดเนี่ยมันเป็นระยะไกลอันนี้เป็นระยะประชิดเลยนะเนี่ย โอ้ยตกใจไก่อะไรเนี่ยโอ้โห น่ากลัวมาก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  นอนดีกว่า โอ้ยน้ำรั่วบ้านหรือเปล่าเมื่อกี้น้ำหยดไป เปิดประตูดีกว่าว่าตอนเช้านี้จะมีอะไรสดชื่นหรือไม่สวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีที่น่ารักทุกคนด้วยในกลุ่มกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องโอ้มีไก่ไข่ ไก่โอ้โหไก่เอ้ยฟักไข่ไปทั่วเลยนะนี่ฉันต้องวิ่งเก็บไข่ไปเรื่อยๆเลย เอ้ยไข่ตรงไหนอีกเนี่ย สำหรับวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องมังกรชีวิตด้วยค่ะบ๊ายบายกดกระดิ่งด้วยนะ เดี๋ยว EP ที่2จะได้ไม่พลาดเลย น้องผมจะต้องมาแน่ๆนะคะผม โอเค เอาเก็บขายได้แล้ว